ภิบาลปฏิบัติการ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โครงการรณรงค์รักษาความสะอาดวรยศรองปลัดเทศบาลตำบลเขตอุดมศักดิ์ค่ะ
ไพโรจน์ มาลากุล ณ อยุธยา ประธานในพิธี กับผมนายสุวิทย์วรยศรองปลัดเทศบาลตำบลเขตอุดมศักดิ์ ในนามคณะผู้ดำเนินการจัดทำโครงการ ขอขอบคุณท่านเป็นอย่างยิ่งที่ให้เกียรติมาเป็นประธานรักษาความสะอาดในชุมชนและพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมมือทางด้านบริหารจัดการขยะมูลฝอยต้นทาง ระหว่างเทศบาลตำบลเขตอุดมศักดิ์กับประธานคณะกรรมการชุมชนทั้ง 13 ชุมชน มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นศูนย์รวมการร่วมแรงร่วมใจของคนในท้องถิ่น ร่วมกันทำความสะอาดเพื่อลดปริมาณขยะมูลฝอยที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของเทศบาลตำบลเขตอุดมศักดิ์เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนในชุมชน หมู่บ้านครอบครัวเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการขยะมูลฝอยตั้งแต่ต้นทางเกิดจิตสำนึกที่ดีในการรักษาสิ่งแวดล้อม รักโลกหรืออทร คณะกรรม
ผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล คณะกรรมการชุมชน ท่านอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน อาสาสมัครความสะอาดในชุมชน ประจำปีงบประมาณ 2568 ในกิจกรรมการดูแลรักษาความสะอาดในวันนี้ ซึ่งจากคำกล่าวรายงานก็ทำให้พวกเรานั้นทราบถึงวัตถุประสงค์และก็ความเป็นมาของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ครับ รวมไปถึงการคัดแยกขยะในระดับครัวเรือนและชุมชน ซึ่งเทศบาลตำบลเขตอุดมศักดิ์เองกับ ประธานคณะกรรมการชุมชนทั้ง 13 ชุมชนนะครับ วันนี้ก็จะมีการลงนามบันทึกข้อตกลง ด้านการบริหารจัดการขยะมูลฝอยต้นทางเป็นปัญหานะครับ หลายท่านก็ถามผมว่าถ้าชุมชนทำขยะต้นทางได้ เทศบาลจัดเก็บได้ไหม นะครับ ก็มีการพูดกันว่าถ้าต้นทางเขาแยกแล้ว แต่เทศบาลก็ยังมีรถคันเดียว เก็บก็เอามารวมกันเหมือนเดิม แล้วมันจะไปยั่งยืนได้อย่างไรนะครับ อันนี้ก็ต้องขอนำเรียนว่า MOU ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวที่กำหนด การทำกิจกรรมของพวกเรา ถ้าเราสามารถแยกต้นทางได้ชัดเจน เทศบาลก็จะดำเนินการ จัดวันและเวลาในการจัดเก็บให้เหมาะสม ยกตัวอย่างถ้าเป็นวัสดุที่เหลือใช้หรือนำกลับไปใช้ได้ก็คือรีไซเคิลทางมาก่อนนะครับ เพราะงั้นในวันนี้ก็อยากจะสร้างความตระหนักนะครับว่า เราจะช่วยกันรณรงค์ ให้ บ้านเมืองของเรานั้นมีความสะอาดเรียบร้อย เราก็ต้องมองว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของใครนะครับ มันเป็นหน้าที่ของพวกเรา
ณาการ เพื่อกระตุ้นและสร้างจิตสำนึกให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการขยะมูลค่ะ ตอนนี้พิธีการพร้อมแล้วนะคะ ก็เราจะเริ่มพิธี ลง
หนึ่งสองรูปครับ